โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็จะมารีวิวดาบไฟนั่นเอง เป็นไง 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 โคตรเท่ โอเคเราจะมารีวิวแล้วก็จะสอนวิธีการทำด้วยครับผมนะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ค่อยจะขั้นตอนการทำก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะคนนะทำง่ายๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวดาบให้ดูก่อนแล้วกันนะทุกคนว่าว่า skill ไฟที่มันติดในดาบ ตะของผมเนี่ย มันจะตีมอนแล้วมันไฟจะลุกตามหรือเปล่านะ มาดูกันครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะตีมอนให้ดูนะ นี่นะทุกคนปึ๊ก ไฟติดครับผม ดูดิ skill ติดไหม skill ก็ติดครับ โอ้โห คือแบบสุดๆเลยอะเอาจริง สุดยอดเลยนะฮะ คือดาบเป็นดาบที่ผมชอบเล่นมาตันเลยนะ <laughs> ชอบเล่นขนาดก็มาตันเลยนะ แล้วก็ดาบแล้วก็ติดไฟด้วยทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำเลยแล้วกันนะ โอเค ไป โอเคทุกคนให้ทุกคนมาเกาะใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเกาะนะทุกคน โอเคมาแล้วก็เดินมาด้านซ้าย เอ้ยด้านขวาเดี๋ยวโอ้ยกูก็หลอน ด้านขวาของเกาะนะทุกคน แล้วก็ให้เดินมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้เลยนะฮะ อ่าโอเค ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผมมันจะมีที่ให้อัปเกรดดาบนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู เดี๋ยวหามุมดีๆกัน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตกมันมีรูด้วยนะเนี่ยระวังด้วย เอ้ยนั่นไง โอเค ตรงนี้ทุกคนก็จะถึงละนี่นะ ก็จะเป็นอย่างตรงนี้เลยนะคนคุยกับไอ้นี้เลยนะ แล้วก็ มันจะมีสองอันใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการคราฟแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการตีบวกนะ คือก่อนที่เราจะตีบวกทุกคนเราต้องมาคราฟก่อนนะ ก็ให้เราบางคนนะคนอันนี้แล้วก็อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ ให้ทุกคนซื้ออันนี้สิบอันทุกคนนะ มันจะปลดล็อก มันจะปลดล็อกอันที่สองนะ มันจะปลดล็อกอันนี้นะทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนอยากปลดล็อกอันนี้ ทุกคนก็ซื้ออันนี้สิบอันนะทุกคน ผมก็จัดการซื้อมาที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะปลดล็อกอันนี้ ถ้าทุกคนจะปลดล็อกอันนี้ ทุกคนต้องซื้ออันนี้อ่ะสิบอัน แต่ผมขาดเกตโคตรเยอะ ผมอัพไปแล้วห้าอันนะทุกคน ก็จะ ประมาณนี้นะ นี่ก็อัพสิบอัน อัพสิบอันหมดอะถ้าถึงจะขั้นนี้นะทุกคน นี่ทุกคนผมอัพไปแล้วห้าขั้นนะ เหลืออีกห้าขั้นนะทุกคน โอเค แล้วการสุ่ม สุ่มยังไง เดี๋ยวผมจะทดลองเอาดาบกระจอกกระจอกก่อนนะทุกคน ก็ให้เรามีดาบที่มันตีบวกมาแล้วทุกคนนะ ให้มันติดรูปดาวก่อนนะ แล้วก็กดสวมนะทุกคน แล้วก็จะมา คุยกับ ไอ้ตัวแดงนะทุกคน นี่แล้วก็กด เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เรากดมาอันบนนะทุกคน กดอันบนปุ๊บ แล้วก็ให้เราเลือกนะว่าเราจะเอาอันไหนนะคน ผมก็จะเอาดาบนะ อันนี้คือผมตี status ไปแล้วนะคนนะ คือจะมี อะไรประมาณนี้นะคน ก็จะ อ่ะ นี่คือการ รี status นะทุกคน คือการตีบวกนะ ตีบวกอัปเกรดให้มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะทุกคน แล้วก็เลือกนะคนว่าเราจะใช้อันไหนนะ ผมก็ผมมีแค่อันนี้ทุกคนสามอันนะ ผมก็จัดเลยอันนี้ ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน ให้เรากดเลย มันก็จะเปิดให้เราเลยนะทุกคน อ้าว เออ เออ ประมาณนี้ทุกคน ก็จะประมาณนี้ แต่ผมเปิดด้วยไอ้อันสีม่วงนะทุกคน ไอ้นี่นะ ที่ผมบอกว่ามันได้ดาบไฟนะคน ผมเปิดด้วยอันนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่านะ ผมก็ผมเปิดในไลฟ์นะคน เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปมาให้ดูนะ ถ้ามันเห็นนะ
เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย มาว่ะ เอาจบแล้ว อะไรบ้างเนี่ย อุ้ย ดาบไฟ เย้ ดาบไฟทุกคน ดาบไฟ
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะ ส่วนเดี๋ยวผมขอพูดส่วนสายเติมก่อนแล้วกัน ส่วนสายเติมมีที่ให้เติมอยู่ครับผมนี่นะ สามอันได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งพันห้าร้อย Robux ได้สามอันนะทุกคน ส่วนสีม่วง แปดร้อย Robux ได้ห้าอันนะ ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มนะ คุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่ได้น่าจะเติมนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็มีความรู้อะไรไหม ก็น่าจะมีอยู่บ้างนะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย